ด้วยศักยภาพที่เพียบพร้อม ทั้งที่พัก แหล่งท่องเที่ยว และสิ่งอำนวยความสะดวก ทำให้เกาะสมุย ถูกเลือกให้เป็นสถานที่เก็บตัวของคณะผู้ประกวด Miss Lebanon Immigrant 2011 ดังนั้นเพื่อสร้างการรับรู้และเตรียมความพร้อม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง แถลงข่าวถึงการเดินทางของคณะผู้ประกวดดังกล่าว ซึ่งกำหนดเดินทางมาในวันที่ 24-27 มิถุนายน 2554 ที่จะถึงนี้ค่ะ
คิดว่าเป็นโอกาสดีในการเรื่องเผยแพร่ภาพลักษณ์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ประเทศไทยแล้วก็ความสวยงามของเกาะสมุยเรานะคะ เพราะว่าหลังจากการประกวดแล้วเนี่ย เทปหรือว่าการประกวดเนี่ยเวลาไปวันที่เขาประกวดจริงเนี่ยนะคะก็จะเอาภาพของนางงามต่างๆเนี่ยนะคะไปออกอากาศแล้วก็มีการพูดถึงประเทศไทยเราค่ะก็คงจะได้เรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้เดินทางมาเมืองไทยเราแล้วก็ประชาสัมพันธ์ประเทศไทย